ครับผมพี่เข้าอย่างนี้
ครับพี่ไม่เป็นไรปิดปิดแมสแล้วไม่เห็นแน่
คือข้างล่างนี้ลงมาไม่ได้เลย
ใช่ครับ
อนิรุทธนะครับ
นี่น้ำลงธรรมดาตรงเนี้ยลอย ท่วมถนนเลย
โหเนี่ยครับพี่ ก็คือข้างล่างนี้นั่ง
เนี่ยครับ
นั่งแทบไม่ได้เลย
ในแก้วตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยมันเข้าไปในบ้าน
อืม
ตัวบ้าน
แล้วแล้วก็บ้านก็ทรุดแล้วด้วยเดินก็ไม่ได้
จากระดับน้ำที่เห็นนี้ก็คือน้ำเริ่มลดลงมาใช่ไหมครับพี่ลดระดับลง
อันนี้ลดแล้วลดแล้ว
อืม
ธรรมดาที่ท่วมเก้าอี้นี้เลย
อืมคือปกติแล้วขึ้นถึงเก้าอี้ตรงนี้เลยมาเก้าอี้ไม้นี่
ใช่ครับ
โหเนี่ยพี่ถึงหน้าแข้งเลยนะครับนี่
ครับ ในบ้านอีกตรงนี้ตู้พังหมดเลย
ครับอืม
แน่น้องลองคิดดูดิแล้วถ้ามาตรงเนี้ยเกือบเนี่ยถึงแค่เนี้ยเนี่ย ก็ถึงให้ทำสะพานเนี่ยกลัวปิงเข้า
อันนี้คือในบ้านนี่ไม่ถึงว่า
ธรรมดามากกว่านี่
มากอันนี้
วันนี้น้อย
วันนี้คือวันนี้คือน้ำขึ้นน้อยใช่ไหมพี่
ค่ะ
ขึ้นไปแล้วลงไปแล้วครับ
ขึ้นไปแล้วลงไปแล้ว
ห้องโถงบ้านแต่อันนี้เราอาบน้ำกลางบ้านเลย
ครับ
แต่สำคัญคือ
อือหือ
ห้องพี่ชายนี่เขาอพยพไปอยู่ข้างบนหมดอยู่ข้างล่างไม่ได้
แล้วห้องน้ำเข้ายังไงอ๋อห้องน้ำเข้าไม่ได้
ใช่ครับห้องน้ำเข้าไม่ได้
บ่าย พอบ่ายแล้ว ตู้เซ่พัง
แต่ทีนี้ว่าไอ้นี่ไงเขาถึงอพยพกันไปไงเราต้องเฝ้าระวังหรอก ใช่ใช่
ถ้ารู้ว่าลงแล้วไม่ดีแล้ว
เพราะเราเราเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องยอมรับใช่พูดถึงแล้วอะไรที่มันใกล้ท่วมอะกลัวมันปีหน้า
สองสองขั้นน่ะ สองขั้นถึง ขั้นสาม
อืมเขาธรรมดาถึงนั่นเลย
อืม บันไดสองสามขั้นน่ะ
สมบัติอย่างเดียวก็ได้ครับ แต่พูดถึงว่าถ้าเกิดว่าเขาถ้าเกิดว่าเขาจะเอาไปแบบว่ามีความช่วยเหลืออะไรเงี้ยผมก็อยากให้เขามาช่วยเหลือนะแต่ถ้าเกิดไปกู้ข่าวแล้วอะไรเงี้ย
สมบัติราชอังกูล นี่ขนาด ครัวนี่ยกแล้วนะ
หมายถึงว่าเขาจะมาช่วยเหลือเราปะล่ะ
ยังยังไอ้นี่เลย เนี่ยตรงนี้ไม่กล้าเดินเพราะรอบมันหักนะ
อืม
เนี่ยเนี่ยนี่ขนาดยกนะเนี่ย
ไหนคุณว่าแล้วอ๋อ
ระวัง เนี่ยขนาดขนาดระวังหินนะหินหินไอ้นี่ครับไว้เนี่ยขวดเนี่ย
ครับ อืมนี่ห้องครัวครับ
อ่า ไม่ห้องครัวหนักกว่านี้ นี่อันอันนี้ก็ทำทำเสริมมาใหม่นะ
อืม
อันนี้ยกมาแล้วนะยังท่วมนี่ครัวอยู่นี่ นี่ดูในครัวแล้วกันเนี่ย นี่ในครัว
โห
ในครัว
นี่ในครัวนะครับ
อันนี้มันลงนะนี่มันลงแล้วนะน้ำอ่ะ
เอาแล้วเวลาเราจะทำอะไรทานกันอย่างเงี้ยเราก็ยืน
ทำตอนน้ำแห้ง
อ๋อเราต้องรอน้ำแห้ง
เออ เนี่ยติดเลยเนี่ยเอาหนูหนู
อืม
อันนี้วันนี้ลงแล้ว เนี่ยโต๊ะโซฟงโซฟาพังหมด เนี่ย แล้วเนี่ยห้องดูเด็ก
แต่หินนี่สี่ชั้นนะเนี่ยเพราะเราซื้อ สี่ชั้นนะถุงถุงไม่พอเห็นป่ะไอ้เนี่ยไอ้เฟอร์นิเจอร์เราอะกองอยู่นู่นหมดเลยอะ ดูแล้วหนีไม่พ้น
ที่นอนที่นอนไอ้ลังเลิงยังยกออกเลยเพราะไว้เนี่ย
อืม
หน้าหน้าอยู่ไม่แล้วดูสิเนี่ยอยู่ไม่ได้เลย ซัดแล้วคานมันก็ต้องวางพัดลมวางของได้
อืม
ถ้าเราไว้อย่างนี้เดี๋ยวมันก็ดันโค่นหมดเลยวันนั้นก็ซัดไปสองกระบะแล้วเนี่ยโค่น
อืม
สำคัญพื้นเนี่ยแหละ
พื้นใช่ไหมเริ่มเริ่มผุเริ่มทรุด
เนี่ยที่เราเดินมาตะกี้ยังต้องย่อง
อืม
อีกแล้ว
ทำไมทำไมถึงเปิดไม่ได้อะน้ำมันไอ้นี่เหรอ
อ๋อผมตีเหนือในนี้ น้ำมันในนี่มันน้ำมันดันในนี้
ตู้มันบวมอะพี่
มันอืดหมดแล้วไง
อ๋อประตูมันอืด
กลัวกลัวข้างฝาจะหลุดไงประตูก็ได้แค่นี้ปิดก็ได้แค่นี้
อืมครับ
เนี่ยต้องเปิดทิ้งไว้อย่างเงี้ย
ครับ
เข้าออกไม่ได้
ก็คือปล่อยก็คือตายก็คือตายเลยใช่ไหมพี่
ตายก็ตายรอดก็รอด
นู่นกระถางข้างนอกก็ลอยเลยวันนี้ถ้าขึ้นฟุตบาทนะขึ้นถนนน่ะลอย
เพราะว่าบ้านผมมันหนักที่สุดในซอย
ก็เนี่ยฐานฐานฐานตู้ปลาก็ลงนี่นะ แล้วที่หน้าบ้านตรงนี้ต่อสะพานนี่แล้วเลย
อันนี้คือเพิ่งมาทำวันนี้
เพิ่งมาทำประมาณสองวัน
รถสะพานเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ลอยเละ
แต่ว่ามาทำแต่สะพานนะพี่
ไม่ได้ซุด อย่างฝาบ้านอ่ะมันท่วมแต่ปีห้าสี่แช่น้ำทุกครั้งอ่ะ
เนี่ยตู้เสื้อผ้าแช่น้ำหมด
แล้วมันมีสามแปดห้าสี่แล้วก็มาทุกปีทุกปีนะข้างบ้านเราอ่ะผุพังไปหมด
อืม
เพราะว่าน้ำธรรมชาตินั่นแหละ
ที่ที่จะไม่ทำสะพานถ้าเราดูเข้าออกอะเราก็ไม่ไหวเราก็กลัวปีเหมือนกันอะ แล้วน้ำอย่างเงี้ยปีเยอะ เนี่ยถึงเรียกให้ให้มาทำแล้วก็ไม่ทำเลยเนี่ยตรงนั้นในยี่สิบเนี่ยเกือบถึงเนี่ย
อืม
ตัว แต่ดีเลยเขามาทำให้
เอาหนูไปทางไหนก็ได้เดี๋ยวจะจริงๆแล้วอยากจะเขียนจดหมายไปหา
หนักสุดจริงๆบ้านพี่
หนักที่สุดในซอยอ่ะ คือคนอื่นอ่ะเขามีเงินทำบ้านกันไงตั้งแต่ปีห้าสี่ก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ว่าเราอ่ะไม่มีที่จะทำบ้านเนี่ยเราไม่มีเงินก้อนอ่ะ
อ่า
คือขาดขาดรับโควิดระบาดอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ไปขายของไม่มีที่ขายอีก
ยิ่ง นะพี่นะ โควิดยังไม่หมดเลย
ก็ไม่มีรายได้
น้ำท่วมมาซ้ำอีก
ใช่ ของเราเนี่ยบ้านมันติดเลยแม่น้ำเจ้าพระยาไงครับถ้าเกิดว่าน้ำเจ้าพระยาขึ้นเนี่ยบ้านเราก็น้ำมันก็ทะลักเข้ามาเพราะว่าที่นี่มันไม่มีเขื่อนไม่มีพนังกั้นน้ำครับผมอย่างในบ้านเนี่ยก็คือ
ครับ ครับผม
ท่วมอะครับอันนี้ลงแล้วนะครับเนี่ยอันนี้เทศบาลเขามาทำสะพานให้
อ๋อครับผม
ครับผม
ระดับน้ำหน้าบ้านนี่ประมาณถึงไหนครับพี่
ถ้าลงไปข้างล่างก็ประมาณเออสะดืออะครับ
ด้านหน้าบ้านเนี่ยครับพี่สะดือเลยใช่ไหมครับประมาณเอสะดือถึงเอวเลยอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม
ซึ่งตอนนี้คือระดับน้ำเริ่มลงแล้ว
ลงแล้วเพราะธรรมดาท่วมเนี่ยเห็นป่ะล้อรถประมาณครึ่งล้อท่วมฟุตบาท
อืม อืมก็คือถ้าการถ้าถ้าเกิดตอนที่ระดับน้ำสูงเนี่ยคือน่าจะหน้าอกเลย
เออหน้าอกปีห้าสี่นี่ก็น้องๆปีห้าสี่เลยนะเนี่ยบอกตรงเลยว่า
บริเวณด้านหน้า อืมครับผมด้านภายในบ้านนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณพี่
ภายในบ้านก็เสียหายเยอะครับพื้นมันทรุดด้วย
อ๋อครับผม
ครับผม
แล้วในห้องน้ำนี่ก็คือสูงถึงระดับไหนครับ
เออก็ประมาณสะโพกครับ
สะโพกใช้ไม่ได้เลยตอนนี้
ครับผม
อืมแล้วแล้วพี่ทำยังไงกันครับตอนนี้
ก็อาศัยเข้าบ้านญาติครับ
เข้าบ้านญาติเนาะอ๋อตอนนี้ก็คือเบื้องต้นก็คือมีหน่วยงานจากเทศบาลมาช่วยทำสะพานให้แล้ว
ครับ มาช่วยทำสะพาน
อืมตอนนี้กระทบกับการใช้ชีวิตบ้างไหมพี่
ครับ กระทบมาก
อืม
เดือดร้อนครับ
ครับผมยังไงบ้างพี่
ก็ทำกับข้าวไม่ได้
ครับ
ออกไป เขาเรียกว่าอะไรอะใช้ชีวิตประจำวันไม่ได้ครับผม
ครับ
ครับ
อืมตอนนี้ก็คือต้องขึ้นไปอาศัยอยู่ชั้นบนกันหมดเลย
ชั้นบนครับแล้วก็มีพี่ชายนอนอยู่ข้างบนแล้วก็พี่สาวนี่ก็คืออยู่ข้างบนเหมือนกัน
ครับ อ๋อครับอืม
ครับผม แล้วก็ส่วนมีหลานเด็กๆเนี่ยอพยพไปอยู่บ้านญาติ
อ๋อก็คือให้เด็กๆมาอยู่ที่นี่ก่อน
เพราะอยู่ที่นี่ไม่ได้เราต้องห่วงเด็กด้วย
ครับ
เพราะว่าน้ำมันก็ลึกเหมือนกันถ้าเด็กพลาดมามีเด็กสองคนนะครับสามขวบกับห้าขวบ
อ๋อ อ๋อซึ่งระดับน้ำก็ถือว่าสูงสูงมาก
สูงครับผม
ครับ ระดับน้ำท่วมอย่างนี้มาประมาณกี่วันแล้วครับพี่
มันขึ้นลงอะครับผมขึ้นวันละสองรอบ
อืมครับ
เอ่อ
ขึ้นช่วงไหนพี่
ประมาณ
ขึ้นช่วงช่วงประมาณกี่โมง
ช่วงหกห้าโมงหกโมงทุ่มหนึ่งเนี่ยนะค้างอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อนี่คือขึ้นช่วงเย็นใช่ไหมครับอ๋อแล้วขึ้นมาเอ่อค้างอยู่อย่างนี้อยู่นิ่งๆอยู่อย่างนี้อ๋อแล้วเริ่มจากจากที่จากที่ผ่านมาตรงเนี้ยครับระดับน้ำเริ่มลงช่วงประมาณกี่โมงครับ
ใช่ครับ ครับผม ช่วงลงก็ประมาณสี่ห้าทุ่ม
สี่ห้าทุ่มก็คือจะ
ตามระดับแม่น้ำเจ้าพระยาเลยอะครับ
อืมก็คือจะเอ่อขึ้นมานิ่งอยู่อย่างนี้ก่อนครับอืม
ครับผมตอนเช้าก็ขึ้น รอบหนึ่ง
อืมครับ ตรงนี้ตรงนี้เอ่อพี่มีการเตรียมรับมือเบื้องต้นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็คือยอมรับสภาพอะเพราะมันเป็นมาจากน้ำธรรมชาติอะครับผมมาจาก
ครับผม
แม่น้ำเจ้าพระยา
อืมก็เอากระสอบทรายมากั้นก็ไม่ได้ใช่ไหมครับไม่ได้
ไม่ได้ครับเพราะมันไหลจากหลังบ้าน
อ๋อเข้ามาจากทางด้านหลัง
เพราะใช่ครับผมเพราะว่าท่าโป๊ะแม่น้ำอยู่ข้างหลัง
เป็นเป็นแม่น้ำใช่ไหมพี่ด้านหลังเป็นแม่น้ำครับอืม
ครับ <laughs> มามายังไงก็ต้องรับมือครับรับสภาพ
ครับผมก็คือทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมคุณพี่ก็ต้องต้องปล่อยเขาเนาะ
ครับ ทำอะไรไม่ได้ <laughs> ปล่อยเขา
ทำได้แค่ปล่อยเขาขึ้นแล้วเดี๋ยวเราค่อยรอลดลงค่อยจัดการทำความสะอาด
ครับผม
อืมครับ
ก็ทำความสะอาดก็ประมาณสี่ห้าวันทำทีเพราะมันเป็นโคลนนะครับมันเป็นน้ำมาจากแม่น้ำ
ครับแล้วมันก็จะมีคราบโคลนเกาะกลางทิ้งไว้ใช่ไหมครับพี่อืม
ครับ ใช่ครับเป็นคราบโคลนเกาะกลางใช่ครับ
ตอนนี้พี่มีความวิตกกังวลไหมครับว่ามันจะเหมือนปีห้าสี่
ก็เครียดเหมือนกัน
ครับ
ไหนจะเรื่องโควิดด้วยเศรษฐกิจด้วยมาเจอน้ำแบบนี้อีกเราก็ ต้องทนอ่ะ
อืมทนอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับพี่ทนอย่างเดียวเลย
ใช่ครับทนระทมเลยอะครับ
อืม
ครับ
ซึ่งค่อนข้างจะลำบากด้วยเนาะ
สุด
ครับอืม โอเค
ๆเอ่อทางเทศบาลนะครับผม
ครับ
อยากจะให้เข้ามาดูแลช่วยบางบ้านก็ไม่ได้ท่วมบางบ้านก็ท่วมอะไรอย่างเงี้ยครับมีหลายหลังคาเรือน
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของเทศบาลเมืองนนท์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มาเจาะข้อมูลดูลึกๆเลยว่าเราเดือดร้อน
ครับ
ครับผม
ตอนนี้เบื้องต้น
อยากจะให้ทำแบบว่าทำเอ่อทำแบบอะไรก็ได้ครับผม ใช้งบประมาณตรงไหนก็ได้ของรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ย
ครับอืม
ขอความช่วยเหลือตรงนี้ด้วย
ครับผมอืม
ครับ แอม
ซ่อมแซมอืม
ใช่ครับผมมาซ่อมแซมเพราะว่าบ้านเนี่ยโดนตั้งแต่ปีห้าสี่ด้วย
อืมเนื่องจากบ้านเราเป็นบ้านไม้ด้วยใช่ไหมครับพี่อืม
บ้านไม้ครับผมเป็นบ้านพ่อบ้านแม่
ครับ
ครับ เดือดร้อนนะครับเพราะว่าในครัวเราอะต่ำกับถนน ทำมาหากินเออหมายถึงว่าทำอาหารยังไม่ได้
ทำกับข้าวไม่ได้เลยครับ
กับข้าวทำไม่ได้ก็มีไข่มีมาม่าอะไรก็กินประทังประคองให้พ้นวิกฤตตรงนี้ไปก่อน
ครับ อืมครับ
เพราะว่ายังไม่มีหน่วยงานไหนที่แบบว่าเข้ามาดูแบบปัจจุบันทันด่วนเนะครับ
อืมครับ
ครับผม
แล้วตอนนี้ก็คือยังไม่มีใครเข้ามาเลย
ยังไม่มีครับมีแต่ทางชุมชนเขาประกาศแต่ยังไม่รู้ว่าวันไหน
ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาดูแลเลย อ๋อครับ
ให้ไปลงชื่ออะไรประมาณเนี้ยครับ
อืมครับผมแล้วตอนที่เราเป็นอยู่ยังไงบ้างพี่
ก็ลำบากครับผมอาหารการกินลำบาก
อาหารการกินลำบากเนาะ อืม
กินมาม่ากินไข่กินประทังไป
อืมก็คือตั้งแต่น้ำท่วมมาก็ก็
เพราะว่าในครัวทำไม่ได้ในครัวนี่ระดับน้ำประมาณสะโพกได้
อืมครับผมก็คือทำทำกับข้าวทำอะไรกินไม่ได้เลย
ครับผม ไม่ได้ครับ
อืม
รอน้ำแห้งอย่างเดียวจ้ะ
อืม
รีบทำ